เฮิมเฮิมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมเองนายไก่ดำอยากเกเรคุณอ๋อ อ๋อ thank you มากเพื่อนอ๋อขอบคุณมากตอบขอบคุณมากแดกแม่ง <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากแดกแม่งเลย วันนี้อยู่ผมเองนายไก่ดำอยากเกเรคุณวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Weak Piece อัปเดตที่ สี่ มีอัปเดตมี Fix Bug Add Inventory Add Poison Mission อันนี้ไม่อ่านอ่านไม่ออก Poison Merchant อะไรสักอย่าง Add New Secret Weapon อ่าฮะ Food ก็มี lava โมจิ light flame explosion invisible ดาบมีคาตานะโพไซแนปไซคิบก็เคียวเนาะมุรามาสะเอ่อ Excalibur ทีนี้ Dark ไซเคปก็คือเคียวดำแล้วก็โยรุถ้าข้อมูลหายไปโปรดติดต่อผมทาง community พร้อมกับรูปก่อนหาย พวกเรากำลังเร่งแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกเออ fix bug new server update show shut อ่า shut down sorry for shut down อ่ะฮะ This game make for test by skill thank for watching อันนี้ก็คือแบบเออเอาไว้ test skill อะไรพวกนี้เฉยๆเนาะโอเค เรามาเปิดคลิปกันเถอะเพื่อนนะ เออ กูก็อ่านมึงไม่ออก <laughs> โอเคมาเรามาดูก่อนเลยก็มี จี เอฟ เอ็กซ์ อ่า มีแบบเออนี่ด้วย แล้วนี่อะไร คืออะไรวะ กล้อง กล้องถ่ายรูปเหรอ ไม่ใช่ มันทำอะไรได้อะ คือทำอะไรได้วะ เอ๊ะ shift lock เหรอ ไม่ใช่ แล้วก็มีดาบเนาะ แสดงว่าสำหรับ พี วี พี ได้เปล่าวะ เออ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ จี เอฟ เอ็กซ์ นี่ก็คือแบบเออ ภาพสวย โอเค มาดู Game Pass ก่อน Game Pass มี Donation แล้วก็ Pirate Cap เนาะ โอเค ไม่มีอะไรมาก ไป เกมนี้นั้นเป็นการเป็น stack แบบสไลด์สไลด์เนาะ ก็เป็นแบบน้ำน้ำอ่า เป็นน้ำไหล ไม่ใช่แบบ up เนาะ เป็นแบบน้ำไหล เราจะเรียกแบบน้ำไหล โอเค เมื่อกี้ผลที่เขาให้มานั้น อ่ากดแบบนี้นี่เอง โอเค ประมาณนี้เนาะ สามารถล่องหนได้แล้วไหนเนี่ยลองดิ ล่องหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี อ่า เมื่อกี้ล่องหนยังไงนะ กด Z ไหม เพื่อนเมื่อกี้กดไงอ่ะ E อ่า กดล่องหน ต่อย ต่อยอ่ามันล่องหนแป๊บเดียว มึงไม่ต้องลองให้กูได้ <laughs> ไม่ต้องลองให้กูก็ได้นะ ถ้ามึงจะแป๊บแป๊บอ่ะ เออ เปลี่ยนผลได้ไหมเพื่อน เอา เอาผลที่ดีกว่านี้ <laughs> เอาผลที่ดีกว่านี้หน่อยได้ไหมเพื่อน เออ คือมันแป๊บแป๊บจริงๆอ่ะ อ่า กด E เนาะ อ่า กด E ล่องหน แต่ถามหน่อยว่ามันล่องแล้วมันได้อะไรมั่ง กูอ่านมึงไม่ออกเหมือนกันนะเพื่อน กูก็อยากเข้าใจภาษาที่มึงพูดนะเพื่อน แต่กูก็ไม่เข้าใจอยู่ดี อ่า เดี๋ยวลองลงน้ำดิ ลงน้ำจะเป็นไงมั่ง อ๋อ โอเค ผลลงน้ำได้ฮะ โอเค <laughs> โอเคฮะ ผลลงน้ำได้นะฮะ เออรู้สึกเหมือนว่าไอ้มานานี่มันเอา เออเรียกไงนะ เออเอาจากการกด E รัวๆใช่ไหม ใช่ไหม เพราะว่ากดต่อยมันไม่เพิ่มอ่ะ แดดก็ลด อ่า แดดลด แล้วเมื่อกี้มันเอาไง กดปุ่มอะไรเพิ่ม mana เออเอออ่าใช่ปลดล่องหน ปล่อยอะต่อยต่อยอ่าประมาณนี้แล้วก็ได้เงิน ซึ่งเงินประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน สามารถเอาไปสุ่มผลได้ใช่ไหมเพื่อนใช่มึงก็พิมพ์ภาษากูหน่อยก็ดีนะกูก็เออถึงกูจะโง่อังกฤษแต่มึงก็ต้องพิมพ์อังกฤษนะเพื่อนเพราะว่ากูก็อ่านไทยไม่ออก <laughs> ไอ้เหี้ยรหัสน่าเศร้าอ่านไทยไม่ออกโอเคก็เออทำแบบนี้ก็ได้นะดับฟาร์ม defense ก็ต่อยต่อยสามตัวแล้วก็ไม่ให้มาฟาร์มมา อ่าปื๊บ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 เห็นไหม เลือดแม่งได้เป็นน้ำเลยเออสบายสบายเออ กูไม่เข้าใจเพื่อนกูก็อยากเข้าใจมึงนะเพื่อนแต่กูไม่เข้าใจมึงสักทีเพื่อนกูก็อยากรู้มึงพูดอะไรกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเว้ย <laughs> กูก็ไม่เข้าใจมึงอ่ะ เอออ่ะตามตาม เออ เผื่อเขาไม่รู้ว่าเราพิมพ์อะไรเออเผื่อเขาไม่รู้ว่าเราอ่านออกหรือเปล่าแท็กอ่ะ เอาทำไมมันเขียนแท็กตรงนี้ด้วยอ่ะ ทำไมกูเป็นแท็กสีชมพูด้วยชมพูบ้องแบ้วเลยอันนี้เป็นที่ซื้อผลปีศาจเนาะเป็นที่ Random Fruit อ่าราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน โอเคมีไอ้นี่ด้วย set spawn แล้วก็มี Inventory โอเคก็เกมนี้เดี๋ยวขอดูก่อนคือเกมนี้มันภาพสวยมากนะ แบบเอาเอาเว้นไว้ก่อนวงเล็บไว้ถ้าถ้าแบบไม่เปิดไอเนี่ยไม่เปิดภาพกากก็โอเคถือว่าสวยในสวยในระดับหนึ่งเลยนะโอเคอันนี้เขาบอกเป็น test นะมีอีกหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวนะสี่ห้าเกาะใช่ไหมไอ้นับไอ้ตรงดำๆนี่ไหม อ๋อ ห้าเกาะประมาณห้าเกาะเพราะว่าไม่เห็นเกาะอื่นแล้วอะเออ เออหนึ่งสองสามสี่ ห้าประมาณห้าเกาะโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองประมาณสามพอโอเคเราจะลองเอ่อเรียกไงขับขับเรือ boat sailor มาหน่อย Buy success มึงซื้อมาเท่าไหร่วะนั่นน่ะกูอยากรู้จริงๆเลยราคาเรือมึงเท่าไหร่ วี วีขอเว้นไปเกาะกลางเลยแล้วกันนะถามว่าเราเราเราไปนี่รู้ไหมว่าไปแล้วมึงเจอกับตัวอะไรไม่รู้อะแต่ว่ากูไปก่อน <laughs> เพื่อพอเพื่อพอร่องหนของกูนั้นสามารถสู้ตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้ รู้สึกเหมือนไม่มีเขาไม่ได้บอกนะว่าอ่าอะไรนะไม่ได้บอกว่าผลเกิดกี่นาทีเนาะแสดงว่าผลอาจจะไม่เกิดก็ได้เนาะที่เขาเขียนไว้ไม่บอกเออแต่อัปเดตสี่มาอู้ก็ถือว่าดีนะ แต่ในปกมันมีเกียร์สี่ด้วยอ่ะเออน่าสนใจจัง โอ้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 ตบแรงอะตบแรงอะเราอ่ะอุ้ยได้ทีละร้อยเลยว่ะตรงนี้ ต่อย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 เออได้ได้ดีตรงนี้ได้ดี เออต่อยต่อยต่อยล่องหนก็เท่านั้นฮะไม่เข้าเลยฮะไม่ไม่ดับล่องหนให้กูเลยฮะ อ้าวเขาออกไปแล้วเศร้าจัง เออต่อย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 มันแบบเออถ้าแบบเออเรียกไงเปลี่ยนแบบไอเนี่ยกดไอ้นี่จานแบบเออล่องหนนานขึ้นเกี่ยวไหม <laughs> ไม่เกี่ยวเหรอ อันนี้อะไรเอ่ยมีพี่แอบรับด้วยอะไรวะ sword seller เฮ้ยได้เป็นที่เดือขายดาบ เอ่อคาตาดาเฟลยูวันทูหนึ่งพันเบลีเอาเอออีกตัวหนึ่งนี่หว่า ก็ค่ายแค่ตัวเดียวนี่หว่า ไม่เห็นจะยากเออง่ายดี โอเคเพื่อนพี่หมาเรามาแล้วเออสามารถซื้อได้แล้วเห็นไหมเออ ไหนอุ้ยดาบเท่อะดูดิ ไอ้เหี้ยดาบเท่ยังวะ ดูเดี๋ยวมีออร่าดาบด้วยเฮ้ยชั่วเชงชงชังเดี๋ยวนะเฮ้ยเอาว่าดาบเป็นดับอัพเป็นไอ้นี่ stamina อ่า skill มีดาบไหม skill ดาบไม่มีเนาะ skill Z X E R C ไม่มีโอเค ชั่วเชงชงชังนี่นะนี่นะ โอ้ยแม่งเท่มากดาบแม่งเท่มากลองโหนดู ลองช่วงเชงแม่งก็ลองโหนมันก็เท่านั้นเหมือนเดิมเออ โอเคตรงนี้เป็นที่แบบประมาณเอาจริงมันรัดเวลได้นะเออเกี่ยวจากที่กูเห็นนะรัดเวลได้ เออรัดเวลได้แบบนี้ก็สวยดิมึงไอสัตว์สายรัดเวลเอ้ยเอ๊ะตายอ้าว นายมามาทำไมเหรอเพื่อนอ่าสวัสดีเพื่อน อ่านายมีอะไรเหรอมึงพูดอะไรกูก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิมเพื่อน <laughs> มึงกูก็อยากเข้าใจเหมือนมึงนะเว้ยกูก็ไม่เข้าใจอ่ะ เออเออเออพยพยายามจะเข้าใจนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีดาบสีเหลืองอุ้ยเขาเท่อะอยากได้อยากได้ อยากได้อยากได้ เออจะว่าไปเรือราคาเท่าไหร่มึงฮะโอ้โหสองร้อยห้าสิบโอเคเข้าใจได้ เรือเพลงจังครับพี่ หนีเราจะหนี เดี๋ยวไปเกาะต่อไปเลยแล้วกันเนาะเอาเกาะทางซ้าย คือขวาของเกาะแรกแหละเออแต่ไปทางซ้าย เออเกมนี้แม่งมีอะไรเยอะแยะแฮะน่าสนใจ แต่กูอยากลองผลอื่นนอกจากล่องหนนะเพื่อนนายมาพอจะมีสักเจ็ดหมื่นห้าให้กูสุ่มไหมอ่ะ เออเออแบบเออเนื่องจากเกมนี้มันรัดเวลได้ใช่ไหมเออเพื่อนเราก็รู้สึกเหมือนค่าหัวเยอะเออช่วยๆกันได้ไหมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันสามารถแบบเออเรียกไงอ่ะ อ่าแบบไอ้นี่เวลมันได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่เยติว่ะเยติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว set spawn ก่อนอ่า set spawn เสร็จแล้ววิ่งวิ่งขึ้นไปอ่ะวิ่งไม่ได้อ่ะกูกันเจ็บโปก็ได้เออ ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันเชื่อในตัวนาย ว่านายจะช่วยฉันตบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตบก็เอ๊ะ ไม่ไม่ ไม่ลดเลยใช่ไหมเลือดเลือดลดเยอะแหละแต่ว่ากูอะเพรียบ พันหนึ่งใช่ไหมตัวนี้ เราจะลองตบต่อไปไว้เออเนี่ยเออมี barrier อยู่มี barrier คุ้มกะลาหัวมี barrier คุ้มกะลาหัว ค่าแข็งแกร่งสุดแล้วเออได้เท่าไหร่พันห้าเย็ดโด ค่าตัวนี้ประมาณเท่าไหร่วะเจ็ดสิบตัวเจ็ดสิบตัวตัวละไอสิบตัวหมื่นใช่ไหมเจ็ดสิบตัวเจ็ดหมื่นเออได้เลย ได้เลยนะเอาจริงได้เลยนะเดี๋ยวได้แล้วมีตรงนี้เออเราพาทัวร์เลยฮะพาทัวร์นะฮะเกาะเกมมันเรียบง่ายดี เอ่อ potion mission เออที่เขาบอกอัปเดตใหม่นี่อะไรนะ เอ่อ strength potion อ่ะ ที่ซื้อ potion แดกๆนี่เองโอ้โหดีมากเลย มีแบบเออแบบยาโดบใช่ไหมยาโดบถ้าเป็นเกมไอ้นั่นอะไรนะเออมันจะชื่อเกมอะไรอีกสักเกมนึงอ่ะมันเป็นแนววันพีซเหมือนกันมันจะมีที่ต่อยอ่ะมันที่ซ้อมเออสมมติเราเราแบบวางกระสอบมันราคาเท่าไหร่นะหมื่นหนึ่งอ่ะเป็นกระสอบทรายถ้าเป็นสีเขียวก็เดียวไอ้ defense ถ้าสีฟ้าก็ stamina ถ้าสีม่วงก็ devil fruit อ่ะเหมือนกันเป๊ะๆนะแต่อันนี้มันจะแพงนิดนึง <laughs> แพงนิดนึงแล้วก็เออ แมงแบบแสดงว่าเกมนี้ต้องหาตังค์ง่ายนะเออแม่งแบบไอ้นี่ด้วยเออ เกมนี้มันต้องหาตังค์ง่ายแน่ๆเลยฉันเชื่ออย่างนั้น ไปเลยลงไปเพื่อนนายจะตามฉันมาใช่ไหม ฉันรู้ว่านายจะตามมางั้นเราไปกันเถอะ ไป ไป แว้นไปนี่แหละไม่ไม่ต้องพึ่งเรือแล้วไอ้เหี้ยกูไม่มีตังค์ เพื่อนไม่มีตังค์อะเพื่อนอ่ะมึงก็ถ้ามึงมีตังค์ก็ซื้อเรือให้กูหน่อยก็ดีนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาก่อนนี้ต่อเราจะทัวร์ให้หมดเลยนะอัปเดตสี่มีอะไรมั่งแม่งทัวร์ให้หมด ปึ๊บอ่าปึ๊บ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 อ่าเกาะอะไรเอ่ย set spawn point ก่อน ไม่รู้เกาะอะไร set spawn ไว้ก่อนไว้เท่าไหร่ครับขั้นต่ำ ร้อยห้าใช่ไหม โอ้แสดงว่าเท่าๆกับไอ้ตรงนั้นเลยนะ นี่นะนี่นะมาเด็มาเด็ เขาเรียกว่าลองของไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่นะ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 นี่เท่าไหร่ได้มาสามร้อยโอ้ไม่คุ้มเลยอะไอเยติเมื่อกี้ยังดูคุ้มกว่า เออเยติเมื่อกี้คุ้มกว่าเยอะเลยอะ อะไรอะ เนี่ยนะนี่นะนี่เอ๊ สองรอบเพื่อนคิมอะไรเอ่อยุสยุสศูนย์จุดได้ไหมเอ่อกรุณายุสศูนย์จุดได้ไหมผมอ่านคุณไม่ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะสามร้อยเจ็ดห้าประมาณนี้นะเออ ตังแสดงว่าตังก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะเออต่อไปเกาะอะไรต่อวะไปให้หมดไปให้หมดกูจะไปทุกเกาะให้ได้ อ่าเหลือเกาะอะไรอีก ลองลองแว้นไปทุกทุกเกาะดู โอเคเดี๋ยวทำสคริปต์ไปเลยโอเคเรามาถึงเกาะแล้ว บอสมึงอยู่ด้านบนเลยเหรอ อ่ะดึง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 เอ๊ะตก อ่ะดึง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 เอ๊ะ ดึงดึงดึงเอ๊ะ ขึ้นมาสักนิดนึงก่อนก็ได้อะ ขึ้นมาสักนิดนึงก่อนอะอ่ะดึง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 เอ๊ะเออได้อยู่ได้อยู่โอ้โหมันก็ต้องขึ้นอีกอะเอ๊ะเจอ อ่ะดึงอ่ะหนึ่งสองสามอ๋อได้สามสุดสูงสุดสามครั้งเหรอ เออเออได้สูงสุดสามครั้ง หนึ่งสองสามเอ๊ะไม่ถึง ต้องตรงนี้ก่อน อ่าปึ๊บอ่าปึ๊บอ่าปึ๊บ อ่าปึ๊บอ่ากระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆอ่าอ่า อ่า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  ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเสียว โอ้ยเสียวตกไอ้เหี้ยแม่งก็ทำทางแบบอืมดีดี ไอ้เหี้ยกูนึกถึง โอ พี แอล เลยไอ้ทางมุ่งง่วมเนี่ย เออฟึบฟึบฟึบอ่าอะทึบอ่า กูอยากรู้ว่าโอ้ โอ้ เหลือแค่ขั้นเดียวละ อ่า อ่าโอ้เสียว เสียวจังเลย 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 ฟึบฟึบกูปากลัวระดับเทพมาเนี่ย เออ แม่งก็ขึ้นมันก็จบแล้วไฮคีเซลเลอร์ โอ้โห กูขึ้นมาพยายามขึ้นมา ขึ้นมาแล้วซื้อไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูลกอะ <laughs> ขึ้นมาแล้วซื้อไม่ได้พอดีเพื่อน ขึ้นมาแล้วซื้อไม่ได้ตัวโดยรวมๆไม่ไม่ไม่เราจะไม่รับ add เนาะ เดี๋ยวนะโดยรวมๆก็ถือว่า เออ เกาะถือว่าดี เออ ผลก็ดีด้วย แต่ไอ้ไอ้เงาแสดงว่า แสดงว่าอย่างที่กูคิด <laughs> ก็ยังมีเกาะเกาะเออสกายเปียอยู่นู้นเพื่อนเลื่อนลงไปตรงนู้นเพื่อน ตามข้ามา ตามข้ามาข้าจะพาเจ้าไปสกายเปีย ไปไปไปสกายเปียถามว่าไปทำไมกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็อยากไป อ่าไหนเราดูดิไปได้หรือเปล่า อ่า you want to find fairy for guide how to go heaven เดี๋ยวเดี๋ยว you want to find fairy for G U I fairy แล้วกูจะรู้ไหม fairy มึงคือตัวอะไรอ่ะ ไม่ fix bug in สามสิบวิแต่เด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 โอเคเราไปอ้วกแตกมาแล้วหลังจากที่เราเกเรเกินขนาดนะโอเคก็ โอเคโดยรวมก็มีประมาณนี้เนาะเกาะสกายเปียยังขึ้นไม่ได้เนาะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ fairy ให้กูไปหา fairy จากไหน fairy นายอยู่แถวนี้หรือเปล่า fairy นายอยู่ตรงนี้ไหมไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ มันให้ไปหา fairy ซึ่ง fairy กูจะไปรู้ไหมว่า fairy มันอยู่ตรงไหนแล้ว fairy fairy ตะเลอตกบ้านแฮะไม่ใช่ น่าจะมีคนน่าจะมีคนบอกใน YouTube อะเนาะเออเดี๋ยว ก็ไปดูคนอื่นก็ได้นะว่า fairy อยู่ตรงไหนเราก็ จะเดินตามหา fairy สักพักแฮ่ไม่ใช่ก็มี inventory ตรงนี้แสดงว่าสามารถไว้ดาบได้ไหมไม่แน่ใจอ๋อ ไม่ต้องมีดาบอื่นอีกก่อน เออแล้วจะจะไปไหนดีฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆเหรอ เออฟาร์มตรงนี้ฟึบชื่อชื่อชื่อ เราต้องฟาร์มจนกว่าจะเนี่ยเออที่รู้ฟาร์มจนกว่าจะของแบบเก่งเก่งแล้วเออ ก็จากที่เห็นนะก็แนะนำนะรู้สึกว่าถ้าตอนนี้ใช่ไหมบอสที่ดีที่สุดไม่ใช่ดีที่สุดแข็งแกร่งที่สุดเอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรกลมๆอยู่ตรงนั้นนะกลมๆดิกๆกลมๆดิกๆอะไรอยู่ตรงนั้น ดึง หนึ่งสองดึงหนึ่งสองดึงอย่าบอกนะว่ามันไม่ได้มีแค่นี้ไอ้ชาย บ้านะมันคืออะไร ดึงดึงมาก่อนดึงดึงมันคือ อะไรวะ ลูกโป่ง หมัดปืนกลเจ็ดอย่างเงี้ย เมืองลูกโป่งเหรอ ไม่น่าใช่ อ่ะ เข้ามาในการนายเขตมาแล้ว เซตสปามีไหมครับ เวลเก้าสิบโอเค แสดงว่าน่าจะกระจอกกว่าไอ้บอไอ้มอนตรงนั้นเนาะ เออไม่มีเซตสปาฮะไหนลองฟันดูทึบอะชึบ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 ได้ตังค์ตัวเท่าไหร่ ได้ตัวละสองร้อยห้าสิบโอเค ไม่เยอะมาก ไม่เยอะมาก แต่แนะนำนะ จากที่เอ่อนี่จากที่ลองนี่ดูก็ให้กินอ่าเอ้ยไม่ใช่กิน ให้ไอ้นี่ก่อนอ่าฟลิปแอกแต่ให้ให้ไปตบบอสเยติน่าจะคุ้มสุด เนี่ยมึงพิมพ์อะไรเพื่อน กูอยากกูมึงกูกราบเลย มึงภาษาอังกฤษเถอะ กูภาษาอังกฤษเถอะกูอ่านบ่ออก มึงจะด่ากูอะไรก็ได้ มึงด่าภาษาอังกฤษเถอะ โอเค ไปลองไปลองไปเยติดูกูอ่านไม่ออก ศูนย์จุดเพื่อนศูนย์จุด ศูนย์จุดยุดศูนย์จุด ท้ายศูนย์จุดนะเพื่อนกูกราบตีมึงงามๆเลย <laughs> โอเค รู้สึกเหมือนว่าเกาะที่ดีที่สุดก็น่าจะต้องมาฟาร์มเกาะนี้นะ ไว้ไว้ไว้ เพราะว่าเกาะนี้น่าจะเป็นเกาะที่เราสามารถไอ้นี่ได้ แอกตก อ่ามางี้เสร็จแล้วก็มาฟัน เย้ดีเด้ออูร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 ู เข้าละร้อยห้าสิบนะ แต่มันเข้ากูนัดละนัดละแปดสิบเนี่ยนะ สี่ครั้ง เพื่อนเราก็อยากกินผลอื่นมั่งอ่ะ ขอผลอื่นที่ไม่ใช่ผลนี้ได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอผลอื่นที่ไม่ใช่ผลเนี้ย อยากได้ผลอื่นนะ อูแงอูแงงองแงนะ งองแงนะ <laughs> งองแงนะ งองแงนะ ไม่มีผลอื่นให้กินเลยเหรอ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ถามว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ก็ เก้าไหมประมาณเก้าเต็มสิบเลยเออถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าดี โอเคสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เอ็กซ์ ดี ค่ะมุยตา